ทดลองเตาชีวมวล จากถังน้ำยาแอร์ ยังไม่เสร็จอันนี้วงจรลดไฟ ลดแรงลม
ต่อไปที่บ้านก็ไม่ต้องสูบแก๊ส
ลดลมลดลมลดลม ลดมอเตอร์พัดลมลง อันนี้เร่ง จะเห็นเปลวแก๊ส เป็น gasifier จากฟืน gasifier จากฟืน เติมฟืนก็ไปได้โอ้โหร้อน ร้อนมาก โอ้ลด ร้อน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 